ดาคยองยินยอมให้ซอนูเข้าสมาคมสตรี ทั้งที่เธอเองก็ไม่รู้ถึงจุดประสงค์ของซอนู เมื่อสบโอกาส ดาคยองจึงลองถาม ซอนูบอกดาคยองว่าแทโอสะกดรอยตามเธอ และขอร้องให้ดาคยองช่วยหยุดแทโอ วันหนึ่ง แทโอนัดดาคยองออกมากินข้าวนอกบ้าน บังเอิญเจอซอนูกับหมอยุนกีที่นั่งอยู่ก่อนแล้ว ดาคยองสังเกตเห็นว่าแทโอไม่ได้สนใจเธอเลย เอาแต่จ้องมองโต๊ะของซอนูกับหมอยุนกี จนดาคยองเริ่มไม่พอใจ หลังจากแทโอไปส่งดาคยองที่บ้าน เขาก็ออกมาดื่มที่บาร์ ได้เจอแจฮยอกกำลังคุยหัวเราะขำขันอยู่กับโซอี้ แทโอจึงทักทายแจฮยอกตามประสาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน และเมื่อทั้งคู่เริ่มเมา แทโอถามถึงความรู้สึกของแจฮยอกที่ได้หลับนอนกับซอนู ความจริงจากปากแจฮยอกดูจะไม่เข้าหูแทโอสักเท่าไหร่ ทั้งสองจึงชกต่อยกัน เมื่อทั้งคู่ส่างเมา แทโอพูดเตือนสติแจฮยอกว่าให้ทำดีกับภรรยาไว้ เพราะตอนนี้เยริมยังทนนิสัยเห็นแก่ตัวของเจฮยอกได้ แทโอพูดทิ้งท้ายว่าจุดจบของผู้ชายหลายใจจะไม่เหลือใครเลยนอกจากลูก เจฮยอกจากคนที่ไม่เคยคิดจะมีลูกเลย คืนนั้นเขาได้เอ่ยปากว่าอยากมีลูกกับเยริม เยริมร้องไห้ไม่หยุด เพราะเธอรอคอยสิ่งนี้มานานแสนนาน ดาคยองตัดสินใจไปหาเยริมที่บ้าน เพราะอยากรู้ว่าซอนูมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ แต่ดาคยองก็ต้องอึ้งกับคำถามของเยริมอีกครั้ง คำถามที่ว่า ดาคยองไว้ใจแทโอมากแค่ไหน และแทโอก็เป็นบุคคลที่เยริมไม่อยากจะให้เจฮยอกคบค้าสมาคมด้วย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ซอนูกำลังจะออกไปธุระข้างนอก เธอได้รับพัสดุหนึ่งกล่อง จัดส่งที่โรงพยาบาล ข้างในเป็นนกพิราบที่เพิ่งถูกฆ่า และในนั้นมีรูปถ่ายจุนยอง ทั้งซอนูและแทโอรีบออกตามหาจุนยอง เพราะกลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย เมื่อไม่พบที่สถาบันกวดวิชา ซอนูจึงโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจพบตัวจุนยองในละแวกนั้น สีหน้าจุนยองบ่งบอกว่าเขาเอื้อมระอากับการเล่นใหญ่ของแม่เหลือเกิน ขณะที่ซอนูกับจุนยองกำลังทะเลาะกัน มีใครบางคนเดินมาชนซอนูจากทางด้านหลัง เธอเหลือบไปมองจึงเห็นหน้าชัดว่าเป็นปักอินคิว แฟนเก่าที่เคยทำร้ายร่างกายฮยอนซอ เรื่องนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่อินยูต้องการที่จะเปิดเผยตัวเองเพื่อข่มขู่ซอนู ทางจุนยองเอง เริ่มมีนิสัยที่เปลี่ยนไป ดูเหมือนจะเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เขาไม่ฟังคำพูดแม่ แสดงท่าทีที่แข็งกร้าว โดดเรียนพิเศษ ขโมยของ และมีแต่หมอยุนกีที่จุนยองยอมคุยด้วย แทโอมาดักรออินยู เขาไม่พอใจที่อินยูขู่ทำร้ายจุนยอง แทโอบอกยกเลิกสัญญาทั้งหมด เพราะอินยูล้ำเส้น แต่อินยูไม่ยอม ขู่จะเปิดเผยเรื่องนี้กับตำรวจและสื่อ พร้อมเรียกร้องเงินค่าจ้างเพิ่มเป็นสองเท่า ฝั่งดาคยองมีลูกน้องของพ่อคอยรายงานความเคลื่อนไหวของแทโอให้เธอฟังอยู่เป็นระยะระยะ ครั้งนี้เธอได้คีย์การ์ดเข้าห้องทำงานแทโอ เหตุการณ์ในอดีตที่ซอนูเคยเจอ ก็ได้ย้อนกลับมาเกิดกับดาคยอง เธอเปิดลิ้นชักและพบว่าสามีเธอมีโทรศัพท์อีกเครื่องซ่อนไว้ที่ทำงาน และในนั้นมีรูปแอบถ่ายภรรยาเก่าอยู่เต็มไปหมด ส่วนประธานยอ พ่อตาของแทโอ และเป็นผู้มีอิทธิพลในเขตโกซาน เขาสืบถามเรื่องของซอนูกับแทโอจากหมอยุนกี และหมอยุนกีก็ดูให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ประธานยอแสดงความเป็นห่วงไข่ในหินอย่างดาคยอง เขารู้ว่าแทโอไม่ได้ทำให้ลูกสาวเขามีความสุขจริงๆ แม้ดาคยองจะพยายามกลบเกลื่อนว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอย่างที่พ่อเธอคิด แต่ประธานยอก็พร้อมจะทำทุกอย่างหากมีสิ่งใดมารบกวนจิตใจลูกสาว ตัดภาพมาที่เยริมกับเจฮยอก เขาตัดสินใจที่จะไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ซึ่งได้หมอมยองซุกเป็นแพทย์ที่ดูแล เยริมมีความกังวล เพราะเธอเองก็อายุไม่น้อยแล้วสำหรับการตั้งครรภ์ เธอขอบคุณเจฮยอกที่ให้ความร่วมมือช่วยสานฝันของการเป็นแม่ ของเธอให้สำเร็จ เยริมมีความสุขมาก รอยยิ้มสดใส ซึ่งไม่ได้เป็นแบบนี้มานานแล้ว แต่ระหว่างที่พยาบาลเรียกเจฮยอกเข้าตรวจร่างกาย เยริมได้รับข้อความจากเบอร์แปลกที่เธอเองก็ไม่รู้จัก เธอตกใจมาก เมื่อรูปที่เธอเห็นเป็นรูปที่เจฮยอกนอนเปลือยกับผู้หญิงที่โรงแรม เยริมรู้สึกสับสน เสียใจ ผิดหวัง และสิ้นหวังในตัวสามี จึงตัดสินใจจบทุกอย่างแล้วเดินออกจากโรงพยาบาลทันที เจฮยอกเมื่อออกจากห้องตรวจแล้วไม่เห็นเยริม เขาพยายามโทรติดต่อเธอทั้งวัน แต่เยริมก็ไม่รับ เยริมไปโรงแรมที่เจฮยอกกับโซอี้นอนด้วยกัน ไปห้องที่โซอี้ส่งรูปถ่ายเหล่านั้นมาให้เธอ เธอคิดทบทวนว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตคู่ พอหรือยังกับการต้องวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆแบบนี้ อินยูรอการติดต่อกลับจากแทโอไม่ไหว จึงไปกดกริ่งหน้าบ้านเพื่อขอค่าจ้างส่วนที่เหลือ แทโอบอกว่าวันรุ่งขึ้นจะติดต่อกลับไป ให้กลับไปก่อนแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก ผอ.เรียกซอนูมาที่ห้อง แจ้งว่าตำแหน่งรองผอ.จะให้กับหมอยุนกี ระหว่างนี้ให้ถ่ายโอนงานให้กับรองผอ.คนใหม่ด้วย เรื่องนี้เหนือความคาดหมาย เพราะซอนูไม่คิดว่าประธานยอจะให้ท้ายแทโอทำถึงเพียงนี้ และหมอยุนกี ผู้ที่เธอไว้ใจมาโดยตลอด ทำไมถึงกลายเป็นคนของประธานยอไปได้ ตำแหน่งรองผอ.คนใหม่ ทำเอาสามคนตกใจไปตามๆกัน แม้แต่หมอยุนกีเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเข้ามารับตำแหน่งนี้ และแน่นอน มยองซุกก็ไม่วายที่จะแกว่งน้ำให้ขุ่น กลับมาที่คู่ของเจฮยอก หลังจากที่เขารู้แล้วว่าเยริมรับรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับโซอี้ เขามาหาโซอี้ที่ร้านแต่ไม่ทันเพราะเธอลาออกไปแล้ว อย่างไรก็ตามไม่น่าเจ็บใจเท่ากับการที่รู้ว่า ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คืออีแทโอ เมื่อเจฮยอกกลับมาที่บ้าน เจอเยริมขนเสื้อผ้าเขาออกมากองนอกบ้าน พร้อมทั้งบอกจะส่งเอกสารหย่าให้เขาที่ออฟฟิศ เจฮยอกรู้ตัวว่าเขาไม่น่าให้อภัย และเขาเองก็ต้องรับมือกับเรื่องนี้โดยไม่ทันตั้งตัว อินกิวตามหาฮยอนซอจนเจอ แม้ว่าเธอจะเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ เขาพาเธอไปเลือกแหวนแต่งงาน อินกิวคิดว่าหลังจากได้เงินค่าจ้างจากแทโอทุกอย่างจะไปได้ด้วยดี ฮยอนซอโทรบอกที่อยู่อินกิวให้กับซอนู ซอนูไปดักรออินกิวที่หน้าบ้าน เธอพยายามทำให้อินกิวสารภาพว่าผู้บงการเรื่องต่างๆคือแทโอ โดยที่เธอแอบอัดเสียงนั้นไว้ แต่อินกิวฉลาดพอ เขารู้ตัวเสียก่อน เมื่ออินกิวรู้ว่าฮยอนซอกับซอนูติดต่อกัน เขาพยายามติดต่อฮยอนซอ แต่เธอลาออกไปแล้ว รู้เพียงแค่ว่าฮยอนซอกำลังจะหนีเขาไปต่างจังหวัด อินกิวติดต่อแทโอ ให้รีบนำเงิน สามสิบ ล้านมาให้ที่สถานีรถไฟโกซาน แทโอโมโหมาก ที่อินกิวยังคงรีดไถเขาอยู่ เขารีบขับรถออกไปอย่างฉุนเฉียว หมอยุนกีมาเห็นเข้า จึงแอบตามแทโอไป ซอนูหลังจากอำลากับฮยอนซอที่สถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว เธอก็จะขับรถกลับบ้าน แต่เหลือไปเห็นถุงเงินที่ฮยอนซอลืมทิ้งไว้ในรถ เธอรีบลงมาที่สถานีรถไฟอีกครั้ง แต่น่าแปลกใจที่เจอแต่กระเป๋าเดินทางถูกทิ้งไว้ที่ชานชาลา ไร้วี่แววฮยอนซอ เธอโทรหาฮยอนซอด้วยความเป็นห่วง ระหว่างนั้นเอง มีคนมุงเหตุการณ์อะไรบางอย่างอยู่หน้าสถานี ที่ตำรวจกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่เกิดเหตุ ซอนูทั้งสงสัยและเกิดความเป็นห่วงฮยอนซอมาก ภาวนาให้เหตุการณ์ตรงหน้าไม่ใช่คนที่เธอรู้จัก และภาพที่เห็นคือเจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้ายศพ ข้างๆศพมีผ้าพันคอที่เธอพันให้กับฮยอนซอก่อนจะแยกย้ายกัน หัวใจซอนูแทบจะหยุดเต้น เมื่อเธอเชื่อว่าศพนั้นคือมินฮยอนซอ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ